ฮัลโหล test
ไม่ฮือได้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวฮือ
ไม่ต้องเติมสูงมากเลยบอลไม่ต้องเติมสูงมาก แพ็กอยู่2ตัว นัดกับโดยืนเสมอเลย
ตัว test โลโลโลอ่ะ เริ่มในครึ่งหลังเสมอกัน 1-1 อยู่ครับ
ไป ตัววิ่งด้วย
หนักกว่าเก่าเว้ย
หนักกว่าเก่าเลย ไปอัพเลย
ถึงบอลยังอยู่นะครับ บางบอลไม่ได้แล้วก็คืนหลังนะครับปอสีทอง ปอสีทองเปิดโด่งลูกนี้ประตูโอ้โห
สวยสวยสวยแกสวยดีแล้ว
โอ้โหลงหลังคา
โฉบอัพโฉบ
โอ้โห ไม่เข้าประตูแต่ลงหลังคาเล่นใจหายเหมือนกัน ไป หมายเลข 4ปอสีทอง จ่ายมาให้เพื่อน จ่ายเข้าไปตัดไปตรงกลางลูกนี้ นะคืนมาหมายเลข 4อีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนฝั่งเลยนะครับบอลยังอยู่กลางสนามเปิดไปโอ้ด้านข้างให้บอลจังหวะนี้สวยจริงๆ
เดี๋ยวลูกน้องไอ้แมงมันจะไลน์
คืนหลังอีกทีแล้วก็เปิดโด่ง อ้าวเดี๋ยวประตูคว้าไว้ได้
ถอยมาดูตัววิ่งดูตัววิ่ง อ้ำข้างหน้าอ้ำข้างหน้าอ้ำไปข้างหน้า
ได้นะครับยังอยู่กำแพงเพชร เปิดโด่งลูกนี้ เอาบอลลงโอ้โหเอาบอลลงได้ดี
อย่าพวดอย่าพวด
ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ เล่นหมายเลข 13 ของทีมกำแพงเพชร
ตามดันมาดันมาจังหวะเห็นดันมาดันมาสูงเลย ดันมาดันมาอี ลูกกลางโกอยู่กลางโกพยายามอย่าออกนอกกรอบ
โด่งพักอก เอาบอลลงอ่ะโดนดักไว้ได้ ทีมมาตรงกลางล็อกมาหนึ่งจังหวะโอ้โหล็อกลูกนี้สวยนะครับไหลไปตรงข้างดีดกลับไปโอ้โหเล่นบอลแบบง่ายๆอย่างนี้
อย่าพวดอย่าพวด
กำแพงเพชร มาฟาวจังหวะสอง ไหวไหมครับ ลุกขึ้นมาได้ เป็นลูก
ดูตัว
ฟรีคิกนะครับเป็นลูกตั้งเตะ
แถวสองแถวสอง
ทีมกำแพงเพชร
ระวังแถวสองเลยระวังแถวสอง อ้ำระวังตัวใกล้อ้ำระวังตัวใกล้ โดโดโดจ้า อ้ำสูงหนาตัวอ้ำ มา
ไหลออก ด้านข้าง ไหลมา ยังอยู่พลิกไปลูกนี้ดีดมาได้ เอาบอลลง ไหลไปลูกนี้โอ้โหยังไงครับไหลไปข้างๆแล้วก็โอ้ย โอ้โห ไม่ยิงนะครับแม่เป็นคนที่มีน้ำใจมากนะครับปาดไปให้เพื่อนจังหวะนี้โอ้โห โอ้ถ้ายิงเองน่าจะมีโอกาสมากกว่า โอ้โหแต่ใจดีนะครับใจดี
หลังเข้าไปสองตัวนี่ดัน
โอ้โห ปอสีทองผู้รักษาประตูนี้ใจหายแวบเลย
ไปเลย
ตั้งเตะจากประตูเปิดโด่งมา ประตูรับไว้
แลนอ้อมหลังไปอ้ำแลนตัดหน้าเขาเลยแลนตัดหน้าเขาเลย
มา ให้มาลูกนี้ ไปเอาไปเองและดึงคืนมาเปิดลูกนี้มงสกัดเอาบอลลงยังไงครับยังอยู่1 2 3จังหวะ4 5 6 7เนี่ยอ้าวยังอ้าวจิ้มออกไป
อ้ำดันมาดันหลังมาอ้ำดันหลังมาสองตัวดันมา
ปอสีทองไปได้ทุ่มทุ่มเข้ามา <laughs> เปิดโด่งไม่เท่าไรแต่ก็สกัดออกไว้ได้
อ้ำฟังเสียง
ได้ทุ่ม
มาพี่ มาเลยคนเดียวดึงหลังมาสองตัวน่ะดึงมา ว่าต้องไปอยู่นี่แหละมึงอยู่นี่ว่าต้องไป
ยังมองหาเพื่อนยังไม่ทุ่มนะครับ ยังไม่ทุ่มเพราะว่าเพิ่งจะบ่ายโมงกว่า มาลูกนี้ทีมแพงเพชรจิ้มทะลุไปไม่มีใครแล้วยิง ไม่เข้าครับโอ้โห โอ้ไม่ตรงกรอบด้วย ไม่โดนใครเลยยิงออกนอกกรอบไปเองโอ้โหลูกนี้ หลุดไปแล้วด้วยนะครับ เอาละ ไหลมา ตรงกลาง ออกข้างไปล็อกแล้วลูกนี้ ลูกนี้ฟาวล์นะครับ
ตามหน้าโกคนเดียว เดี๋ยวนั่นนะดึงไปสองตัวเลยดึงไปลาเดียว
ลูกตั้งเตะ เปิดติดกำแพงออกไปยังได้ทุ่มอยู่
แจ็คกระโดดอยู่นะไม่ต้องเติมแล้วแจ็คกระโดดไม่ต้องเติม
มองแล้วก็ทุ่มมา เอาบอลลงจิ้มเข้ามาด้านข้างยังอยู่ดึงบอลไว้เปิดเข้าไปโอ้โหสกัดไว้ได้ อับได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ทุ่มยาวมามงลูกนี้
ได้
อ้าว ถูกการเตะจากประตู
ถอยมาถอยมาถอยมา อามมาต้องลงอามไรนาไรนานี่แพ็กสองตัวนี่ให้เข้าใจบอลไงดักทางกัน ไปแดนประคองไป
ไหลไป
อย่าพวดอย่าพวด
จิบมาลูกนี้
ตายตายแก๊ส
ยังอยู่คืนกลับไป จะเปิดไหมไม่เปิดไหลสั้นๆกันเล่นกันสองคนเปลี่ยน
เดียวเข้าคนเดียวคนเดียว
ข้างมาเลย ต่อไปเล่นจังหวะเดียวจะยิงโอ้โหง้างเท้าไม่ได้ลูกนี้ หายไป เลยหมายเลข8ไปเองอย่างทิปไปลูกนี้ไม่ถึงโดนมงสกัดไว้ อ้าวลูกนี้ปล่อยออกไป ทุ่มไกลเลย เอาบอลลงนะครับหมายเลข4เข้ากลาง จะปาดไปลูกนี้ไม่พ้นเอาแล้วดีดส้นง่ายๆเอาล็อกไว้หมายเลข4จ่ายให้ไปหลุดไหมยังอยู่เข้าไปบังไว้ได้ ยังไม่ให้ยิงเองลูกนี้
เข้า
อ้าว
เข้าครับตะข่ายครับ
เข้าไปแล้วครับโอ้โห เข้าไปแล้วครับ
ไม่ได้เป็นที่นี้เป็นที่ตูดมั้ง
เขาอยู่
ลองเปลี่ยนดูได้ไหม มันจะเข้ากันปะ
เอาแล้วครับ 2-1
ก็จับก่อนพักไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
เล่เดี๋ยวกันแป๊บนึงเก็บลงไปจานเปลี่ยนตัว
ไอตัวเสียบมัน
ไปนั่นออกไปก่อน
ตัว
มีการเปลี่ยนตัวนะครับ
เสียบมันไม่เหมือนกันตัวเสียบตัวใน ที่มีอ่ะ
กับตัวเนี้ย
ไม่ตัวเสียบตรงข้างใน
อ๋อที่มีอยู่ใช่ไหม
ที่มีอยู่กับตัวนี้มันเข้ากันไม่ได้มันคนละรุ่น
ไอ้แจ็คมันคนละอย่างกันใช่ไหม
แจ็คคนละอย่างกัน
ยิงลูกนี้ประตูเซฟไว้ได้โอ้โหเขี่ยแรงมาก2-1นะครับกำแพงเพชร ขึ้นนำแล้ว ดูจ่ายซ้ายมาหมายเลข4ชิปมาลูกนี้มองไว้ เป็นลูกเตะมุม
หลังหลังเข้าไว้สองตัวพวกมันต้องลงหลังหน้าโค้ผู้หน้าโค้เลยคนเดียวเลย รอจังหวะเขาสาดมาเก็บบอลเอา
พอรู้ว่าจะเปลี่ยนไมค์ไม่ดังเลยนะ
ไหลไปยังอยู่นะครับเปิดลูกนี้แอบประตู ยืนถูกที่ปิดมุมไว้แล้ว อ้าวโดนดักไว้จี้ไปโอ้โหไม่ตรงกรอบ เป็นลูกตั้งเตะ เตะเรียบมา ผ่านเข้ามาตรงกลาง ออกให้หมายเลข4ด้านข้าง ปาดมาด้านข้างอีกครั้งหนึ่ง คืนดีดเข้าไปลูกนี้โอ้โหจับบอลหลุดออกไปอ้าววิ่งมาบอลไม่ทัน เข้าไปตรงกลาง อ้าวยังบังไว้ได้ ยังอยู่เปิดข้ามฟากมาหมายเลข2เอาบอลลงลูกนี้ยิงเข้าไปแล้ว โอ้โหพอโดนนำทีไรแม่เกมดีทุกทีปอสีทองนี่โอ้กำแพงเพชรนี่เหนื่อยอีกแล้วมาเสมอกันอีกแล้ว2-2เอาละครับเสมอกัน 2-2
โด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 ดึงโดโด
โดนนำแล้วเล่นดีทุกทีเลย พอเสมอแล้วเล่นอะไร
อาม
แล้วมันเล่นอย่างนี้ตลอดนะ
บอกกูบอกเลยสองตัว
เอานะครับ กำแพงเพชรได้เคลียร์กันแรงมากโอ้โหดีติดกำแพง
อะไรมา
คืนไป
ยับขึ้นยับขึ้นยับขึ้น ไปอามไปคนเดียวเลยดันสามตัวไปเลยดี
อีปอนลูกนี้ แหม โดนดักไว้ออก
แก๊สระวังซ้ายด้วยนะแก๊ส
จิ้มไปโดนดักยังไงครับบอลยังอยู่ที่ไหนปอสีทองสีทองไปแล้วจะไปเองอ้าวลูกนี้โอ้โดนเข้าทางด้านหลังนะครับ ผู้ตัดสิน หมายเลขน่าจะเป็น14นะครับนี่นะครับ ลิโบโลของทีม โดนใบเหลืองไป เป็นใบเหลืองไหมครับเป็นเข้าทางด้านหลังนะครับเจตนานะครับไปจิ้มที่ขานะครับ เปิดมาตรงนี้โอ้โหติดกำแพง
ใจเย็นสองคน
มองคืนให้เพื่อนเตะลูกนี้เวียว
ไปดูตัววิ่งเลย
ทุ่มเร็วแล้วนะครับเล่นเร็วแล้วจิ้มออกไปอีก
อย่าพวดอย่าพวด
กำแพงเพชรยังได้ทุ่มอยู่
อามบอลต่อไปอาม ได้
ทุ่มคืนหลังมา
อามบอลต่อไปบอลต่อไป
บอลลงลูกนี้ บังไว้ได้
เอ็มจริงไหม สวยเอ็ม
ให้มาลูกนี้พลิกบอล จ่ายไปลูกนี้โอ้โหวิ่งไปดักเอาไว้ได้หมายเลข14โอ้โหถ้าทะลุไปนี่อันตรายเลยนะครับลูกนี้
เอ็มลูกนี้ยิงได้เลยไม่ต้องจ่ายแล้วลูกนี้ยิงได้เลย
จะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ กำแพงเพชร เอาหมายเลข7นะครับจะลงไปแทนหมายเลข14 เปิดมาลูกนี้ เอาไม่มีใคร
น้องเอาใหม่ดีแล้วเอาไหม ดูตัวด้วย
2-2นะครับเสมอกันอยู่ จะแบ่งแต้มกันไหม มาลูกนี้ จิมสปีดจะปีดโดนดักเอาไว้ เป็นลูกเตะมุม ของทีมกำแพงแสน กำแพงเพชร ยิงมาลูกนี้โอ้โห
ดีมาเอา
ไม่โดนไม่แต่ว่าไม่โดนใครนะครับ
อยู่ในขอบเขตตัวนะอามต้องการอยู่ของนั้นว่าเห็นมันออกจากมองนั้น เอาหน่อยเฮ้ยน้อง5 นาทีเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไป ชิปลูกนี้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่เป็นไรเอาไหม
ไม่ถึง
ตามไล่ ไล่สุด
เอาว่าลูกนี้ครับยังไงไหลผ่านไปลูกนี้โอ้โห แม่เพื่อนถลำไปแล้วโอ้โหลูกนี้แม่จ่ายตัดหลังไปนิดเดียว
ไปอามไป
แม่หมายเลข13บอกเสียดายเสียดาย
อยู่ในนั้นละอยู่ในนั้นละ
ครับลูกตั้งเตะจากประตูเป็นเร็วด้วยหมายเลข2
เติมมาตรงกลางเติมมาช่วยหน่อย
หมายเลข2 ได้บอล ยังไม่ให้เพื่อน
อามไป
จ่ายไป โอ้โหเล่นเลียดมาหน้าประตูอ้าวลูกนี้ดักไว้ได้ แม่น่าเอาออกแล้วครับเป็นลูก
หลังสองตัว
เตะมุม ขอสีทอง เปิดลูกนี้มาลงไม่มงแล้วบุกมันปัดเช็ดออกไป
ถอยลงมาตรงกลางถอยลงมาตรงกลางเอาหลองเอาเร็ว เอ็มฉีกซ้ายมาหน่อยเอ็ม
ไหลมา ล็อกไว้จิ้มไปลูกนี้
ไป
มีการเปลี่ยนตัวนะครับ กำแพงเพชร เปลี่ยนเอาเบอร์6ลงไปแทนตัวลิเบโร่นะฮะ
เอ็มฉีกเลยเอ็มฉีกเลยฉีกหนีเลย
ไหลคืนปอสีทองเปิดโด่งแล้วก็ลง ยังไม่ออกเกี่ยวบอลลง ลูกนี้ออกไปแล้ว
เอ็มมาไม่ต้องเสียดายน้องเอ็ม
ลูกตั้งแต่จากประตู
ตายเลยตายเลยตายเลย
กำแพงเพชร เอาบอลให้อยู่ในเส้นในครับ อย่าให้บอลหลุดนอกเส้น
ไล่นาด้วยครับ
โอเค
ไล่ไปอ้ำประคองไปประคอง
ต่อไปเตรียมตัวเลยครับ
คู่ต่อไปเตรียมตัวลงสู่สนามนะครับ ไทยศิลป์นะครับจะพบกับ ออินวัน
มาอะไรมา
ต่อไปลูกนี้ยังอยู่
เฮ้ยตายกัน
กำแพงเพชร หาเข้ามาหมายเลข 9เอาบอลจับไว้ไปเองไปเอง speed แล้วก็ไหลเข้าไปลูกนี้ที่ประตูคว้าไว้ได้โอ้โหเกือบไปโอ้ เอาแล้วครับไปเองมั่งจี้ไปทะลุไปลูกนี้ ยิงแล้วไม่ตรงกรอบแหมไปโดนปลายเท้าโอ้โหเกมเริ่มเร็วนะครับเล่นกันเร็วแล้วตอนนี้เอาละครับเป็นโอกาสผัดกันนะครับ ตอนนี้โอ้โหถึงก็แลกหมัดกันแล้ว จี้ไปตรงกลางโดนสกัดไว้ได้เอาพักบอลมองหาเพื่อนยังไงยังไง ไปโอ้โหโดนจิ้มเอาไว้ได้ บอลอยู่กำแพงเพชรไหลออกด้านข้าง จะเปิดไหมเปิดมา14ยิงข้ามคาน
โดโดโด โด
มาแล้วครับเป็นลูกตั้งแต่จากประตู
โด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 
เปิดมา เลข 7ดักไว้
ไม่
เอาบอลลงแล้วก็ออกไป
เอฟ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 กี่มาเอฟ
คู่ต่อไปนะครับไทยศิลป์ครับกับ ออยวันนะครับเตรียมตัวด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ยัง2-2อยู่ ดีดลูกนี้ข้ามคานโอ้โหต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณจรัสเตอรัชนีกรนะครับ เป็นผู้สนับสนุนในการแข่งขันนะครับแล้วก็พร้อมด้วยสยามสวิตนะครับนาฬิกาโรเล็กสวยๆสยามสวิตนี่
อย่าพูดนะอย่าพูด
แล้วก็แวมโป้นะครับอุปกรณ์กีฬา มีทุกอย่างทุกชนิดเลย ใครชอบกีฬาชนิดไหนนะครับไปที่แวมโป้ แล้วก็ เจ้าของสนามนะครับที่ทำการแข่งขันนี่ไทยจิตสปอร์ตโอ้โหประตูเซฟเอาไว้เอานะครับ ไหลแล้วก็ออกไป และคู่หูผู้จัดการแข่งขันนะครับคือพี่น้อยกับพี่แสบเนี่ย ต้องอยู่ข้างสนามตลอดนะครับทุกคู่ทุกแมตช์เลย โอ้ยชนคาน โอ้โหลูกนี้ชนคาน โอ้โหถ้าคานประตูสูงอีกหน่อยเข้าเลยเพราะดูหุ่นประตูแล้วไม่น่าจะโดดถึง
โดโดโดตั้งหลังอ่ะเข้าสองนี่
แต่โชคดีชนคาน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
กำแพงเพชรนะครับได้เตะมุม เปิดโด่งมาลูกนี้โดนสกัดเอาไว้ ใช่
การเปลี่ยนตัว
มีการเปลี่ยนตัวครับจะมีการเปลี่ยนตัว
ยังเล่นเลยยังเลย
เอายังไม่เปลี่ยนนะครับ
มา
จะเปลี่ยนตัวมาที่กลางสนามครับ ลูกนี้ออกหลัง มีการเปลี่ยนตัวนะครับ เอาหมายเลข8ลงไปแทน
แบ็คนัดไปเล่นแบ็คนัดเล่นแบ็คซ้ายนัดเล่นแบ็คซ้าย
หมายเลข 7นะครับ
นัดมาผมตัวหนึ่ง อย่าพวดอย่าพวดน้องอย่าพวด
ไปมา 14ได้บอล
อย่าพวดเด้ออย่าพวดเด้อแบ็คตัว ข้างซ้ายอุ้มข้างหลังมีอุ้ม
ยิงลูกนี้ อ้าวออก กำแพงเพชรทุ่มเข้ามา
อย่าพวดเอ็มอย่าพวดยืนบังทางอย่างเดียวเลย บังทางบังทางอย่าพวด
ไหลคืนหลังดีดไป13ยิงโอ้โหลูกนี้เพื่อนเข้าไปไม่ทันนะครับ
ยัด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 
หลุดออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากประตู เปิดพักอก เบียดบังกันไว้บังกันไว้ยังไง สุดหลังมา
พวดเดโด
ไหลออกด้านข้าง ล็อกลูกจังหวะนี้ง้างเท้าแล้วก็ให้แหวโดนดักเอาไว้ กำแพงเพชรได้ทุ่มไปใน7จากที่ 14
ตัวด้วยกระจายออกอย่าวิ่งตามกันดิ
เอาออก ตอนนี้เวลาในสนามหมดลงแล้วทดเวลาเจ็บ3 นาที
โดโดโด
ทด3 นาทีนะครับเสมอกันอยู่ 2-2 โอ้โหในช่วงทดเวลาเจ็บนี่ แหมเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เพราะจะผิดพลาดกันไม่ได้เลยนะครับโอ้โหลูกนี้ แม่จะจ่ายคืนหลังจะออกข้างไป
แก๊สไม่ต้องหูแก๊สระวังตัวเติมด้านซ้ายแก๊ส ตรงกลางด้วยตรงกลางระวังตรงกลางเขาแทงตรงกลาง ระวังเขาแทงตรงกลาง
ไป ไหลมาลูกนี้หมายเลข6จะง้างเท้าแล้วก็ง้างติดนะครับดีดไปลูกนี้ สกัดไว้ได้บอลยังอยู่ ยิงประตูเซฟโอ้โห โอ้โหยิงตรงตัวประตูเยอะเลย
โดระวังแถวสองโดข้างหลังอ่ะ
ไอ้เมื่อกี้ปัดด้วยความตกใจ อะไรวะ
เอ็มด้านซ้ายเอ็มซ้าย
เปิดมาลูกนี้
ปล่อยมาปล่อยมา
ยังอยู่หมายเลข14ชี้ไปลูกนี้แต่ยังอยู่ติดอยู่อ้าวนะครับติดกันเบียดกันเอาไปได้แล้วลูกนี้ยังไงยิงลูกนี้ข้ามคาน
ไป เอ็มเอาหน่อยน้องเวลาหมดแล้ว
โอ้โหจังหวะตัดบอลได้นี่อันตรายนะครับ ออสีทอง
จานเป็นตัว
กำแพงเพชร
ครบแล้วครับครบแล้วครับ3 คนแล้ว2 เมตรบ่
ไหลไป